ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่พี่อารีตัดเย็บด้วยการใช้แพทเทิร์นของเสื้อยืด แต่เราจะใช้เนื้อผ้าที่มันหนากว่าผ้ายืดธรรมดานะคะ ตัวนี้แพทเทิร์นเดียวกันเลย ขนาดไซส์เท่ากันเลยนะคะ ขนาดไซส์เท่ากันเลย แต่ว่าเนื้อผ้าตัวนี้มันจะหนากว่า พอหนากว่าเราก็เอามาทำเป็นชุดเดรสได้นะคะ คือเข้ารูปได้อ่าตัวนี้ดัดแปลงนิดเดียวนะคะ ก็ได้แล้ว ถ้าเป็นผ้ายืดแบบนี้เหมาะสำหรับจริงๆแล้วเหมาะสำหรับคนที่มีหน้าท้องไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นชุดรวดเดียวแบบนี้นะ ก็คือคนที่มีหน้าท้องไม่เยอะ ซึ่งพี่อารีเองก็เขมวนะคะ ก็เขมวอยู่บ้าง อ่า เดี๋ยวให้ดู การตัดเย็บเหมือนเสื้อยืดเลย แต่ว่าตัวนี้มันเป็นคอกลมนะคะ ตัวนี้เป็นคอกลม พี่อารีก็เอามาดัดแปลงให้มันเป็นคอวี อ่า เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นคอกลม พอใส่ออกมามันก็เป็นแบบนี้ อันนี้คือเสื้อยืด อ่า ร้อนมากนะคะ ร้อนมาก อันนี้เสื้อยืด ขนาดไซส์เท่ากันเลยนะคะ ขนาดไซส์เท่ากันเลย เห็นไหมคะว่าการตัดเย็บหรือการสร้างแพทเทิร์นบางทีมันก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากมาก สำหรับมือใหม่พี่อารีอยากให้ฝึกแบบง่ายๆไปก่อนนะคะ
ในคลิปนี้พี่อารีจะพามาทำชุดเดรสโดยการดัดแปลงแพทเทิร์นเสื้อยืด แพทเทิร์นตัวนี้หรือกระดาษตัวนี้นะคะเป็นแพทเทิร์นเสื้อยืดนะ แพทเทิร์นหน้าหลังนะแพทเทิร์นหน้าหลังเท่ากันหมดต่างกันแค่ช่วงคอเสื้ออ่าเดี๋ยวพี่อารีจะกางให้ดูนะ พี่อารีจะค่อยๆอธิบายไปเพราะว่าบางทีหลายๆคนเป็นมือใหม่อ่าเมื่อเราทับกันแบบนี้นะคะอันนี้ชิ้นหน้าอันนี้ชิ้นหลังพอเราทับกันแบบนี้เท่ากันหมดเลยต่างกันแค่คอเสื้อเพราะฉะนั้นพี่อารีจะพับตัวตัวผ้านะคะอ่าให้เขามีแบบครึ่งหนึ่งแบบนี้ผ้านะคะตอนนี้เราพับไปแล้วหนึ่งรอบอ่าพี่อารีก็พับอีกรอบหนึ่งพอนับช่วงนี้นะคะมันมีทั้งหมดสี่ชั้นนะมันมีทั้งหมดสี่ชั้นอ่าแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นด้านสันทบที่ไม่มีการตัดผ้านะฝั่งนี้จะไม่ไม่มีการตัดผ้ามันจะเป็นกลางหน้าและกลางหลังซึ่งพี่อารีจะตัดไปพร้อมกันเลยแล้วค่อยเอามาแยกตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นคอวีนะคะตัวนี้เราจะทำเป็นคอวีขั้นตอนแรกเลยพี่อารีวางแบบนี้ก่อน วางแบบนี้ก่อน Copy เท่ากับเสื้อยืดไปได้เลยนะคะ Copy เท่ากับเสื้อยืดได้เลย ทีนี้ตำแหน่งนี้นะคะ pattern พี่รีพับ pattern นะทุกคนพี่รีพับ pattern ฝั่งนี้ช่วงปลาย ซึ่งปลายเสื้อนะคะ เวลาเราทำเสื้อยืดเนาะ ปลายเสื้อโดยส่วนมากจะอยู่ประมาณสะโพก อ่า แบบนี้เลย พี่รีเอาออกแล้วนะ แล้วเราก็ขีดตัวนี้นะคะเลย คือขีดตรงไปเลยนะ พี่รีจะไม่โค้งนะ ตรงไปเลย ขีดจากด้านไหล่นะคะ เอาแบบคร่าวๆไปเลย อันนี้ไซส์ S นะทุกคน ไซส์ S อก สามสิบสี่ อ่า อก สามสิบสี่ วัดจากบนไปเลยนะคะ ช่วงกลางไหล่ อันนี้คือไหล่นะ อันนี้ช่วงคอหลัง วัดลงมาประมาณ สิบหก นิ้ว สิบหก นิ้วนะ สิบหก นิ้วนะทุกคน เส้นนี้จะเป็นเส้นเอว อันนี้โดยคร่าวๆ จะเป็นเส้นเอว ตำแหน่งเอว พี่รีจะวัดเข้ามาที่ หนึ่ง นิ้วนะคะ เอวนี้นะ วัดเข้ามา หนึ่ง นิ้ว อ่า ติ๊กไว้ก่อน เราจะทำแบบเข้าเอวนิดนึงนะ ทีนี้ช่วงปลายตำแหน่งนี้ลองวัดดู อันนี้คือแบบคร่าวๆเลย ของพี่รีนะคะ วัดลงมาแล้วอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้ว กับอีกนิดนึง เราก็ใช้เส้นนี้เลย เพราะมันจะประมาณเส้นสะโพกพอดี ตำแหน่งนี้ก็คือชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อตรงนี้นะ โอเคนะคะ ต่อมาสะโพกของเราโดยปกติมันจะใหญ่กว่า แต่ตัวนี้มันเป็นผ้ายืด พี่รีจะไม่วัดเลยออกไปเยอะนะ ไปแค่ประมาณครึ่งนิ้วก็พอ ประมาณครึ่งนิ้ว วัดจากนี่นะ เส้นข้างตรงนี้วัดออกไปครึ่งนิ้ว เพื่อที่จะแบบทำให้ช่วงข้างนี้มันมันมีสะโพกมีอะไรนิดนึงนะคะ มันไม่ตรงเกินไป ทีนี้ติ๊กไว้แล้วนะ วัดออกไปครึ่งนิ้ว ติ๊กไว้ เราก็โค้ง ตำแหน่งนี้คือใต้รักแร้ของแขนเสื้อนะ คือให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ตอนที่พี่อารีพับแบบนี้นะคะ เสื้อของเรามันจะอยู่ในลักษณะนี้นะทุกคน เวลาเราพับแบบนี้นะคะ เสื้อตัวนี้พี่อารีจะอยู่ในลักษณะนี้เลย ตำแหน่งนี้คือข้างก็คือข้างตรงนี้นะคะ อันนี้คือคือใต้รักแร้เนาะ นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเอวเราก็จะแบบเข้าเอวนิดนึงนะคะก็ขีดโค้งนะคะตั้งแต่เส้นใต้รักแร้ของเราโค้งไปหาเส้นเอว โค้งไปหาเส้นเอวเสร็จแล้ว ส่วนของสะโพกนะคะเราก็จะโค้งซึ่งตำแหน่งนี้ถ้าเราโค้งออกมาแบบนี้เลยเส้นมันจะหักนะแบบนี้มันจะดูหักเกินไปนะคะเราอาจจะมีการ ลงมาแล้วค่อยๆโค้งออกไปหาเส้นสะโพก อ้าวไม่ค่อยสวย ค่อยๆโค้งนะคะคือไม่ให้มันหักจนเกินไป ตำแหน่งสะโพกตรงนี้พี่อารีจะขีดตรงลงไปก็ได้หรือเราจะโค้งให้เขาหุบนะคะให้เขาหุบเข้ามาหาเส้นนี้ก็ได้ที่เราขีดตรงจากตัวเสื้อนะพี่อารีจะใช้วิธีการหุบเข้าเนาะ เส้นนี้นะใช้เส้นเดิม อันนี้แล้วแต่เราจะดีไซน์เอา ช่วงสะโพกก็จะพองๆนิดนึงนะคะ โอเคนะคะถือว่าโอเคแล้วนะพี่อารีตัดนะ ตำแหน่งนี้ ซึ่งพี่อารีตัดออกมาไม่ตรงเพราะฉะนั้นพี่อารีขอเล็มนิดนึงนะทุกคน ขอเล็มนิดนึง ความยาวตามต้องการเลยมาดูซิพี่อารีใช้ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่วัดจากเส้นไหลลงไปเลย อยู่ที่สามสิบเก้านะคะถ้าเราพับเย็บหรืออะไรเรียบร้อยก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ด อ่าสามสิบเจ็ดครึ่งอะไรประมาณนี้ นะคะแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวกางให้ดูจะจับสองแผ่นด้านบนนะคะ กางออกมาแบบนี้แต่ตอนนี้ชิ้นหน้าชิ้นหลังของเรานะคะคอเท่ากันอยู่ คอเท่ากันอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาสักหนึ่งแผ่นอ่า ไอ้หนึ่งแผ่นนี้จะเป็นชิ้นหลังอันไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะส่วนอีกตัวหนึ่งพี่รีจะให้เป็นชิ้นหน้า ชิ้นหน้าชิ้นหลังเราต่างกันที่คอเสื้ออย่างเดียวนะคะถ้าใครจะทำคอกลมเราก็โค้งเป็นคอกลมแต่เสื้อตัวนี้พี่รีจะทำเป็น คอ วี นะคะพี่รีจะวัดลงจากจุดนี้เลยนะ โดยประมาณ ประมาณหกนิ้ว พี่รีวัดลงประมาณหกนิ้ว แล้วเราก็โค้ง ตัวนี้พี่รีพับแบบนี้อยู่นะทุกคน พับครึ่งหนึ่ง พับครึ่งหนึ่ง พับครึ่งหนึ่งแบบนี้อยู่ อันนี้คือวงแขน อันนี้คอหลัง อ่ะพี่อารีวัดจากคอหลังลงไปหกนิ้วแล้วเราก็โค้ง มันแล้วแต่เราเราจะทำคอกลมคอวีหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะคะพี่อารีก็จะโค้งตรงนี้นิดนึง ทำเป็นคอวี ทำเป็นคอวีแล้วก็ตัดนะคะแค่นี้เราก็ได้ชิ้นหน้าแล้ว อันนี้คือคอวีถ้ามันแคบเราก็เพิ่มก็ได้นะคะแล้วแต่เราเนาะขั้นตอนต่อมานะเดี๋ยวเราจะไปเย็บกันขั้นตอนการเย็บไม่ยาก ส่วนแขนเสื้อนะคะใครมีแพทเทิร์นแขนเสื้อเราก็ใช้แพทเทิร์นอะตัวเดียวกันเลย แต่ว่าของพี่รี แพทเทิร์นหายนะคะ เดี๋ยวพี่รีจะทำแขนเสื้อ จับด้านถูกกับด้านถูกชนกัน ฝั่งนี้ ด้านถูกกับด้านถูกชนกันอันนี้คือด้านผิดนะคะด้านที่พี่รีขีดชอล์กคือด้านผิด ประกบไหล่ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเย็บไหล่ ผ้ายืดนะคะเราจะใช้การโพ้งแทนการเย็บ โพ้งสี่เส้นรอบเดียวจบนะคะอันนี้คือตัวเสื้อนะคะ โอเคแขนเสื้อได้แล้วนะคะ ตัดคลิป แขนเสื้อเราใช้แพทเทิร์นเดียวกับตัวเสื้อยืดเลยแต่ว่าพี่รีหาไม่เจอนะคะก็เลยทำขึ้นมาแบบกระทันหัน ขั้นตอนในการเย็บนะคะเย็บช่วงไหล่ก่อน พี่รีจะเริ่มโพ้งไหล่ ซึ่งเวลาโพ้ง ให้เราจับประกบไหล่ให้เท่ากันเพราะว่าเราตัดผ้าเท่ากันแล้วแล้วก็ไอ้ตัวชิ้นหน้านะคะตัวชิ้นหน้าก็คือตัวที่คอมันลึกๆเนาะให้ตัวชิ้นหน้าของเขาอยู่ด้านบน ด้านล่างตัวนี้จะเป็นชิ้นหลัง อ่าเย็บฝั่งนั้นเสร็จแล้วต่อด้วยไหล่ ฝั่งนี้นะคะ ยกตีนผี จับไหล่ให้เขาเท่ากัน แล้วเราก็จับฝั่งนี้ให้เท่ากันเพราะตอนเราตัดผ้าเราตัดผ้าเท่ากันอยู่แล้ว ตัดเลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ไหล่ทั้งสองข้างขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำคอเสื้อก่อนก่อนที่เราจะไปทำตัวเสื้อการเย็บนะคะชุดตัวนี้จะเหมือนชุดที่เป็นเสื้อยืดเลยนะเหมือนเสื้อยืดเลย ให้จับช่วงไหล่ ไหล่ซ้ายไหล่ขวาเนาะจับให้เขาชนกันช่วงที่เป็นรอยต่อนะให้เขาเท่ากันอันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังของเรา ตัดคลิปไว้เลยพี่รีตัดคลิปไว้แล้วอ่าตัดคลิปไว้เลย อ่าต่อมาฝั่งนี้จะเป็นด้านของข้างหน้าก็คือคอหน้าของเราอ่าพี่รีตัดผ้าไม่ค่อยเท่ากันเนาะเดี๋ยวขอ ตัดเล็มนิดนึงอ่าเราสามารถตัดเล็มได้นะคะ การเย็บคอมันก็เหมือนกับคอกลมนั่นแหละ ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะช่วงตรงนี้ อันนี้คือไหล่ อันนี้คือคอหน้าที่เป็นกลางหน้าเลย ตัดคลิปนิดนึงนะคะ ตัดคลิปนิดนึง ตัดคลิปให้เรารู้ว่าตรงนี้คือตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ ตำแหน่งกึ่งกลางเนาะ อ่าขั้นตอนต่อมาเราจะประกอบคอเสื้อ โดยเตรียมตัวนี้เลย ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ ผ้าบุ้งหรือผ้าที่นะคะเอาไว้ทำคอเสื้อเนาะ มันจะสปริงนิดหนึ่งนะมันจะสปริง ตัดถ้าเป็นคอกลมนะคะ ให้ตัดสั้นกว่ารอบคอ รอบคอเลยสั้นประมาณ สองถึงสาม นิ้วขึ้นอยู่กับเนื้อผ้า แต่ถ้าเป็นคอวีพี่อารีจะตัดเท่ากันเลยนะคะ วัดคอเสื้อได้เท่าไหร่ก็ตัดผ้าบุ้งให้เท่ากันเลย นะคะอ่าพี่อารีจะตัดแบบนี้นะ มันก็จะได้คอเสื้อของเรา เราก็ตัดเลยนะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้นะ คอเสื้อของเรา เราจะต้องเย็บให้มันเป็นวง เย็บให้มันเป็นวงก่อนที่จะไปประกอบเนาะ ตัวนี้คอวีนะ เราพับแบบนี้ คอวีพับแบบนี้ แล้ว พับ ทบมาหากันแบบนี้นะคะ ทบมาหากัน เราจะตัดช่วงนี้ ช่วงกลาง ตัดช่วงกลางตรงนี้ วัดจากจุดนี้ขึ้นมาสามกระเบียดด้วยสายตา จุดนี้วัดขึ้นมาสามกระเบียดแล้วตัดเฉียงไปหา ไอ้ข้างตรงนี้ ประมาณสามกระเบียดนะคะ ด้วยสายตาแล้วก็ อืม แบบนี้ กางออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะทุกคน แบบนี้ แล้วเราก็ นำไปเย็บ ตำแหน่งนี้ปืดนะคะ มันเป็นแบบนี้เนาะ เราก็เย็บปืดปืดมาแบบนี้ แต่ว่าของพี่รีเป็นเวลาไปเย็บได้ชอบกระโดดเนาะ ได้ชอบกระโดด เพราะฉะนั้นพี่รีจะตัดคลิปนิดนึงแล้วโค้งเลย นะ พี่รีตัดคลิปตรงนี้นะคะ นิดนึง นิดเดียวพอประมาณนิดเดียว นะคะ ประมาณนี้ ประมาณหนึ่งกระเบียดอะแทบจะไม่ถึงหนึ่งกระเบียดนิดเดียว อ่า แล้วเราก็โค้งเอาเลย เพราะพี่รีไปเย็บแล้วมันชอบมีปัญหาได้กระโดดเหมือนกับพี่น้องนั่นแหละเหมือนกัน อ่า พี่รีก็จะโค้งแบบนี้เลย อ่า มันจะเป็นแบบนี้ โค้งคู่มาเลย เป็นแบบนี้เราก็พับนะคะ อันไหนที่เป็นเศษได้ตัดไปเลย พับมาแบบนี้นะคะ ถ้าเย็บผ้ามันก็จะไม่หนายุงกัดทุกคน <laughs> นะคะ เราก็พับ เอาเข็มหมุดนะคะ กลัดไว้ก่อนก็ได้ช่วงกลางนะคะ คอเสื้อมันจะครอบรอบคอนะคะ แต่ว่า รอยต่อตัวนี้ รอยต่อนี้นะ ให้อยู่กลางกึ่งหน้า กลางเลยนะ แล้วเราก็กลัดเข็มหมุดไว้ เดี๋ยวมันเคลื่อน ตำแหน่งนี้ต้องระวังให้ดี ถ้ามันเคลื่อนคือ คอเสื้อของเราจะเบี้ยวๆเลยนะทุกคน อ่ะ พอได้กึ่งกลางแล้วนะ ให้เรามาจัดระเบียบ นิดหนึ่ง จัดระเบียบนิดหนึ่ง กึ่งกลางคอเสื้อ อ่ะ เราหากึ่งกลางคอเสื้อก่อน อันนี้คือกลางหน้าเนาะ กลางคอเสื้อเราก็จัดระเบียบ ให้กลางคอเสื้อไปอยู่เท่ากลางคอหลัง อ่า ครอบคอไปเลยนะ ครอบคอไปก่อน อ่า อันนี้กลางหลังที่พี่อารีคลิปไว้ เสร็จแล้วเราก็ กลัดเข็มหมุดไว้ นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ ค่อยๆวางแบบนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมดสามชั้นนะ สามชั้น เราก็ ใส่ไปเลยนะคะ เราจะโพ้ง ตำแหน่งนี้ก่อน โพ้งไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจับตำแหน่งที่เป็นกลางหลัง อันนี้คือกลางหลัง เพื่อเราจะจัดระเบียบให้ไอ้คอเสื้อ กับคอตัวเสื้อให้มันเท่ากัน ตัวนี้พี่อารีเอาออกนะ เราก็ค่อยๆจัดระเบียบนะคะ เหมือนคอเสื้อยืดเลย อย่าลืมตะเข็บไหล่ให้ล้มไปทางชิ้นหลัง เสร็จแล้วเราก็โค้งนะคะ โค้งมา ตรงนี้กลางกลางหน้านะทุกคน เราก็โค้งตัดมาฝั่งนี้เลยนะคะ อ่า แค่นี้ มันก็เป็นแบบนี้ เนาะ มันเป็นแบบนี้นะคะ ข้างใน อ่า เดี๋ยวเราก็ปลิ้น ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาเย็บประกอบแขนเสื้อ อ่า ของเรามันจะเป็นแบบนี้อยู่นะทุกคน แขนเสื้อเรายังไม่ได้ประกอบเลย แขนเสื้อจะเย็บ เหมือนกันกับเสื้อยืด เหมือนกันกับเสื้อยืดนะคะ จับกลางไหล่กับกลางแขน เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะ กลางไหล่กับกลางแขนเสื้อ ถูกกับถูกชนกัน เอาเข็มหมุดกลัดไว้ ถ้าเรามั่นใจว่าแขนเสื้อของเราตัดเท่ากัน ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ให้เราจับ ใต้รักแร้ของตัวเสื้อและตัวแขนให้เท่ากันเลยนะคะ แล้วเราก็โค้งเลยนะคะ การเย็บประเภทผ้ายืดมันจะจบที่ จักรตัวนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปเย็บอีกรอบนะ ก็คือโค้งเสร็จก็คือเสร็จเลย อันนี้คือการประกอบแขนเสื้อนะคะ ช่วงตะเข็บไหล่ อันนี้ตะเข็บไหล่นะคะ ให้เราล้มตะเข็บไปทางชิ้นหลัง ฝั่งไหนชิ้นหลังเราก็ล้มไปทางนั้นเลย ทีนี้มาจับปลายแขนให้เท่ากัน ค่อยๆ กรณีที่เราทำออกมาเนาะ บางทีแขนเสื้อมันมันใหญ่ไปหรืออะไร เราสามารถตัด ตัดเล็มออกได้นะ ตัดเล็มออกได้ มา ขั้นตอนต่อมานะคะ ใครที่สะดวกไปลาชายเสื้อก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาโค้งเก็บข้าง แต่พี่รีจะไม่สะดวกนะคะ เพราะว่า ต้องเปลี่ยนได้นะคะ ไปไปใช้อีกอีกจากจากลาเนาะ ต้องใช้เปลี่ยนได้ของจากโค้งไปใช้กับจากลา ซึ่งมันยุ่งยาก เพราะฉะนั้นพี่รีจะ โค้งเก็บช่วงข้างให้เรียบร้อยเลยมาให้นะคะ จับช่วงใต้รักแร้ของเราแขนเสื้อยังไม่ได้ประกอบนะ จับประกบแขนเสื้อ อ้าว เราก็มาโค้ง ยกตีนผีขึ้นนะคะ เราก็มาโค้ง อ่า เดี๋ยว อันนี้โค้ง นะคะ แล้วเราก็จับใต้รักแร้ให้เขาเท่ากันนะ เราก็โค้งไปเลย อ่ะ โค้งไปเลย อ่ะ ข้อสำคัญเลยนะคะ เวลาเราโค้งช่วงข้างหรือช่วงไหนก็ตาม จะให้ชิ้นหน้าอยู่ด้านบน พี่รีจะบอกอยู่เสมอว่าให้ชิ้นหน้าอยู่ด้านบน อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ มันเป็นคอวีเนาะ ชิ้นหน้าอยู่ด้านบน อันด้านล่างนี้คือจะเป็นชิ้นหลัง อ่า พี่รีจะกำชับแบบนี้ตลอด อ่า เราก็โค้งไปเลย แต่พอเราไปทำอีกข้างเราต้อง โค้งจากชายนะขึ้นมาด้านบนอ่าได้หมดอีกแล้ว ก่อนที่จะถึงปลายนะคะให้เราจับปลายให้เท่ากันก่อนอันนี้คือชายกระโปรงชายชุดเดรสนะจับให้เขาเท่ากันก่อนเดี๋ยวผ้ามันจะเหลือเนาะ ค่อยๆ เวลาเย็บผ้ายืดเราจะไม่ได้ดึงผ้านะปล่อยผ้าไปตามธรรมชาติ ฝั่งนี้พี่รีนะคะเย็บจากด้านด้านไหล่นะด้านแขนลงมาชายเสื้อส่วนอีกข้างหนึ่งเราจะโค้งจากชายเสื้อนะคะชายชุดเดรสของเราอันนี้คือปลายชุดนะปลายชุด มันจะสลับกันนะ อ่ามันจะสลับกันเพราะเวลาเราสลับกัน ชิ้นหน้ามันจะได้อยู่ด้านบนตามที่เราต้องการอ่าอันนี้คือชายเสื้อ และชายชุดเดรสนะคะ ตอนนี้เรายังค้างปลายแขนเสื้อแล้วก็ชายชุดเดรสนะคะชายชุดเดรสซึ่งถ้าเป็นผ้ายืด ถ้าเราทำขายเราจะใช้จักรลาในการพับเย็บช่วงนี้นะคะช่วงปลายแขนแล้วก็ปลายชุดนะเราจะพับเย็บโดยใช้จักรลาแต่ตัวนี้พี่รีจะพามาโพ้งแล้วก็ไปพับเย็บโดยใช้จักรเย็บของเรานะคะตัวนี้พี่รีจะโพ้งเลยนะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะมาเย็บ คอเสื้อก่อน เราจะทับ นะคะหรือเราเรียกว่าการเย็บคิ้วเย็บล้มตะเข็บนะคะก็คือตัวตะเข็บ ที่เป็น ได้ที่เราโพ้งเนาะช่วงนี้นะให้เราล้มไปหาตัวเสื้อให้เราล้มตัวเสื้อแล้วก็เราจะเริ่มเย็บทับในตำแหน่งฝั่งด้านตัวเสื้อนะคะ โดยเริ่มจากช่วงหลังคอนะ อาจจะประมาณช่วงไหล่นะคะหลังจากรอยต่อเล็กน้อยประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะเราจะมาพับเย็บปลายแขนอ่าเราจะมาพับเย็บปลายแขนกันเนาะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ ปลายแขนของเราเราจะ พับเย็บ โดยประมาณอยู่ที่ สามกระเบียดหรือหนึ่งนิ้วนะคะสามกระเบียดหรือหนึ่งนิ้ว อ่าเย็บย้ำ ขอย้ำนะคะถ้าว่าเราทำขายเราจะใช้จักรลาในการเย็บช่วงปลายแขนเนาะมันถึงจะสวย อ่าอันนี้คือปลายแขนต่อมาชายเสื้อ หรือชายชุดเดรสของเรานั่นเองนะคะ เหมือนกันเลย อ่าพับเย็บ ปลายแขนนะเออปลายเสื้อหรือปลายชุดของเราพับเย็บ ประมาณสามกระเบียดนะ ส่วนใครอยากจะทำแบบทำขายนะคะก็ให้ไปดู วิธีการเย็บผ้ายืดได้เลยเหมือนกันนะคะ อันนั้นพี่อารีจะใช้จักร จักรลาในการเย็บ ช่วงปลายแล้วก็ช่วงปลายแขน